ครับผมสวัสดีกันอีกครั้งนึงนะครับ มาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งครับกับเด็กๆกับเด็ก Dev Channel นะครับ คือครั้งนี้นะครับเราก็จะมาเรียน การทำโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งครับซึ่งเป็นโปรแกรมง่ายๆโปรแกรมหนึ่งนะครับซึ่ง วันนี้เราก็จะมาเน้นการ เน้นกันในเรื่องของ Array นะครับ Array เนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับ <laughs> เราใช้กันบ่อยครับในชีวิตประจำวันอธิบายก่อนว่า Array คืออะไร Array ก็คือเป็นตัวแปรประเภทหนึ่งครับเป็นประเภทหนึ่งตัวแปรประเภทหนึ่งที่เก็บค่าไว้หลายๆตัวนั่นเองครับเหมือนคล้ายๆว่า เหมือนมีตะกร้าใบหนึ่งที่เก็บของไว้ได้หลายๆอย่างอะไรประมาณนั้นนะครับมันเปรียบเทียบแบบนั้นเลยนะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆอะไรอะ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกคุณก็นึกถึงอย่างโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยในโฟลเดอร์เนี้ยเราก็จะประกอบด้วยไฟล์หลายๆตัวอะไรประมาณนั้นนะครับให้นึกถึงประมาณนั้นนะครับก็คือใน Array ก็มีลักษณะเดียวกันครับก็คือเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า collection นะครับ collection ก็คือ อะไรก็คือ ที่เก็บไว้หลายๆอย่างนะครับที่เก็บไว้หลายๆอย่าง เป็นที่ที่เก็บ สิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ หลายๆอย่างนะครับ เอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพูดมากแล้วงง <laughs> ยิ่งอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องกันด้วยเอาเป็นว่าเอาเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับดูตัวอย่างกัน ก็คือ ผมยกตัวอย่างผมจะสร้าง array ขึ้นมาหนึ่งยกตัวอย่างว่าเป็นnumber นะครับ number ก็คือใน array ผมเนี่ยก็จะเก็บ ตัวเลขไว้หลายๆตัวนะครับเก็บตัวเลขไว้เอาสมมติผมหนึ่ง หนึ่ง สาม 79 89อะไรเงี้ย100อะไรประมาณนะครับก็จะ อันนี้เป็นตัวเลขที่ผมสุ่มมานะครับนี่ก็คือการ เก็บตัวเลขไว้หลายๆอันด้วยกันแล้วเราสามารถเอาตัวเลขเหล่านี้มาใช้ในโปรแกรมของเราได้นะครับซึ่งจะต่างจาก ตัวแปร ที่เป็นจำนวนเต็มอันเดียวถ้าเป็นจำนวนเต็มอันเดียวก็จะเนี่ยนะครับ number เท่ากับ1จบครับก็คือตัวแปรเนี่ยคือ1ครับแต่ตัวแปรเนี่ยมันเป็น มันมีค่าหลายๆตัวอยู่ข้างในเดียวกันเราก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับเราสามารถเอาค่าเหล่านี้ออกมาใช้ได้โดย การใช้ค่าเหล่านี้ เราก็ สิ่งที่เขาเรียกว่า สิ่งที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็จะมีการวิธีการใช้เนี่ยก็จะเข้าใช้ก็จะทำการวิธีอ่านแบบ index นะครับ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเคย อะไรอะ เคยเรียนก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะมีตัวอย่างหนึ่งที่จะปริ้น ตัวอักษรเป็นแนวตั้งครับ สิ่งที่ผมใช้ index ในการ เข้าอ่านนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ สมมติผมต้องการ พิมพ์ ตัวเลขนะครับ ตัวเลข หนึ่งในตัวเลขของ หนึ่งในตัวเลข ที่อยู่ใน array ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ ทำแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วกัน ก็คือ index 0เท่ากับ แบบนี้นะครับ index 0เท่ากับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า number นะครับ วิธีการเข้าใช้ก็คือเนี่ยตัวนี้ครับ มันจะเป็นไอ้ วงเล็บ สี่เหลี่ยมนะครับ วงเล็บสี่เหลี่ยม สองตัวแบบนี้ และข้างต้นนี้ก็จะเป็น index ก็คือผมอธิบายไปแล้วว่าตำแหน่งในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเริ่มจากศูนย์นะครับ ศูนย์ ก็นี่ครับ เพื่อนๆทายเอาว่า เพื่อนๆทายเอาว่าศูนย์เนี่ยจะเป็นเลขอะไร ในตัวเลขเหล่านี้นะครับ เดาได้ยัง เลขหนึ่งใช่ไหม ใครว่าเลขสาม ใครว่า100 <laughs> โอเค ลองรันกันดูดีกว่า นี้นะครับ index 0เท่ากับ1เย้แสดงความดีใจ แสดงความยินดีนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับ ไม่มีรางวัลอะไร <laughs> ไม่มีรางวัลอะไร โทษทีนะครับ ไม่มีรางวัลอะไร แต่สมมติว่าเรา 0 1 2 3เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าผมทำ4เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ลองทำ4เลย แป๊วนะครับ โปรแกรมเราก็จะมี error นะครับ จะไปเกิด error มา ถ้าสมมติว่ามันคล้ายๆว่าเป็นโปรแกรมที่ hang ครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้นี่ก็คือ hang เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า exception นะครับ exception ก็คือว่ามันเป็น error ของโปรแกรมอะครับ คือโปรแกรมมันไม่รู้อะก็คือคุณเอา 4ไปให้มันอย่างเงี้ย ให้มันหาแล้วมันหาไม่ได้ มันหาไม่ได้มันก็ไม่ return อะไรนะครับ มันหาไม่ได้บอกเฮ้ยหาไม่ได้จบแล้ว ไม่ไปต่อแล้ว โปรแกรมหยุดแค่นี้นะครับ ถ้าคุณมีโค้ดอีก 1,000 บรรทัดที่ รออยู่ที่จะต้องทำมันก็จะไม่ดำเนินการต่อมันก็จบแค่นั้นนะครับ ก็อยากให้รู้นะครับว่า มันมี error นะครับหรือข้อผิดพลาดของโปรแกรมเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเราก็ต้องดูนะครับ เราก็ต้องดู เอาละครับ พูดมากไปละพูดมากไป <laughs> คือเรามาลองเขียน ก็เดี๋ยวเพิ่งก่อนที่จะมาเขียนโปรแกรมเนี่ย ผมจะยกตัวอย่างให้อีกอย่างหนึ่งครับ มันจะมี เราจะสร้าง array นะครับ ที่เป็น ที่เป็นประเภทอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เราสร้างเป็น string ก็ได้นะครับ สมมติว่าผมทำเป็นผลไม้ใช่ไหม orange นะครับ แบบนี้นะครับ banana แบบนี้นะครับ apple อะไร mango นะครับอะไร ดูทุเรียนทุเรียน ทุเรียน เขียนยังไง ทุเรียน เขียนยังไงไม่รู้เนี่ย เขียนทุเรียนไม่เป็นทุเรียนเขียนอย่างนี้เปล่าไม่รู้เนี่ย เราก็จะสามารถใช้ array นะครับ ในการเก็บข้อมูลที่เป็น ข้อความได้นะครับ อันนี้เป็น array ที่เก็บ ข้อมูลแบบตัวเลขครับ แล้ว เราก็เวลาวิธีการ พิมพ์ แสดงข้อมูลใน array นะครับผมก็จะมีวิธี มันมีหลายวิธีแต่นี่คือวิธีหนึ่งก็ใช้ for loop นั่นเองนะครับ ใช้ for loop แบบนี้นะครับ ใช้ for loop นะครับ for เพื่อนๆจำได้ไหม for loop ใช้ยังไง เพื่อนๆใช้ยังไง ก็คือผมก็จะ int นะindex เท่ากับ0โอเค index น้อยกว่า ความยาวของ อะไรอะความยาวของ array นะครับ ก็คือ size หรือ length แล้วก็คือความยาวก็คือจำนวน item หรือจำนวนข้อความใน array นะครับ ถ้าน้อยกว่าก็ index plus plus แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพิมพ์ เราก็จะพิมพ์ อะไรอะ เราก็จะพิมพ์ ข้อความแต่ละตัวนะครับ แต่ละตัว ผมก็จะใช้คำว่า index แบบนี้นะครับ ดังนั้น index เท่าไหร่เราก็ผมจะใส่ว่าเป็น index เท่าไหร่นะครับ index ยกตัวอย่าง0เท่ากับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้ นะครับ เราก็จะลองรันกันดูนะครับ เอ๊ะยังไง มีข้อผิดพลาดอะไรเอ่ย เอาไซส์ ยังไง มีข้อผิดพลาดนะครับ มีข้อผิดพลาดเดี๋ยวดูก่อนพลาดตรงไหนพี่เนี่ย หนึ่งครับ โอ้ <laughs> จะทำผิดนะครับ จริงๆ ตรงนี้มันไม่ใช่ number นะครับ ตรงนี้มันต้องเป็น text นะครับทำไม ผิดซะได้ ดึกแล้วง่วงนอนก็อย่างเงี้ย ทำงานมาเหนื่อยเลยวันนี้ปวดหัว ปวดหัวกับงานนะครับ เครียดก็เลยมานั่งเขียนโปรแกรมสบายๆ <laughs> เอาละครับเพื่อนดูนะครับ เห็นไหม ตำแหน่ง0 orange ตำแหน่ง1ก็ไล่ลงมานะครับ ก็พิมพ์วิธีพิมพ์แบบนี้นะครับ โอเค ผมก็จะมาแสดง วิธีการใช้ for loop เนี่ย อันนี้เป็นโบนัสนะครับ วิธีเป็นโบนัส มันสามารถใช้อีกแบบนึงแทนที่จะทำแบบนี้นะครับ ผมจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก่อน อันนี้แบบเก่านะครับ before and after นะครับ ดู ใน C# เนี่ยเขามีวิธีลัดในการ loop ว่าถ้า loop เวลาเราจะ loop พวก list พวก array อะไรพวกนี้list นี่ก็คือมันก็เป็น array ประเภทที่แบบว่า ประเภท เขาเรียกว่า มันเหมือนคล้ายๆแบบว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งของ array แต่มันเท่กว่ามันดีกว่าเปรียบเทียบคล้ายๆกับรถจักรยานกับรถยนต์อะไรประมาณนั้นนะครับ Array ธรรมดาก็เหมือนจักรยานนะแต่ list เนี่ยมันเหมือนพวกรถยนต์นะมันดูเท่มันมีฟังก์ชันเยอะกว่ามันเจ๋งกว่าเขาก็จะใช้ list กันเยอะอันนี้ทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนใช้ array ก่อนเพื่อความเข้าใจนะครับเราต้องการเรียนนะครับเราต้องการเรียนนะครับเวลาเราไปพื้นฐานเราแน่นเนี่ยเราพอไปเจออะไรแปลกๆเนี่ยเราพื้นฐานเราแน่นเราจะเข้าใจง่ายดีกว่าเราไปเรียนอะไรแปลกๆแล้วมาเจอพื้นฐานแล้วงงอะไรเงี้ยครับ เอาพูดอะไรเนี่ยงงละเอา for นะครับวิธีการ loop สั้นๆนะครับก็จะทำแบบนี้นะครับใช้คำว่า var นะครับใช้คำว่า var หลังจากนั้นผมก็จะบอกว่า item แบบนี้นะครับก็คือ item ก็คือมันเป็น item มาเนี่ย in นะครับ in text นะครับ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวพิมพ์ผิด for each นะครับ each แบบนี้ครับ for each var item in text หลังจากนั้น เราก็จะพิมพ์ออกมาเลยนะครับ พิมพ์ item นะครับ เพื่อจะทำแบบนี้ก็ได้หรือเพื่อนจะ ใส่แบบนี้เข้าไปก็ได้ item นะครับ ที่เราบอกก็คือว่า เฮ้ย ในแต่ละตัว ในแต่ละข้อความหรือในแต่ละตัวที่อยู่ใน array เนี่ยนะ item เอาออกมาใช้ยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นก็คือง่ายกว่าดูเรียบร้อยกว่านะครับ แต่จริงๆเบื้องหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเบื้องหลังครับนี่คือพื้นฐานเบสิกเลยเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะย่อให้เรามาแบบนี้เพื่อเวลาเราเขียนมันจะง่ายต่อการอ่านนั่นเองครับเรามาลองรันกันดูเลยดีกว่าโอเคเห็นไหมเหมือนกันออกมาเหมือนกันนะครับออกมาเหมือนกัน เอาละ ผมว่าเราเรียนกันพอสมควรแล้วเราจะมา ทำ โปรแกรมนะครับทำสร้างโปรแกรมวันนี้จะมาสร้างโปรแกรมอะไรกันดีอ้อเราจะมาสร้างฟังก์ชันนะครับเราจะมาดูว่า จำนวนที่ว่า จำนวนสูงสุดใน array นะครับจำนวนสูงสุดใน array นะครับจำนวนที่มีค่าสูงสุดนะครับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะทำฟังก์ชันก่อนนะครับ static แล้วผมก็จะ return ค่านะครับ return นี่หมายถึงว่าเราจะส่งค่ากลับไปยังผู้ใช้ ไม่ใช่ผู้ใช้ หมายถึง ฟังก์ชันที่เรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็จะใช้คำว่า int นะครับ int นี่ก็คือแสดงค่าแบบตัวเลขนะครับ แล้วผมจะพิมพ์คำว่า max นะครับ max แบบนี้ แล้วจากนั้นผมก็จะ ใช้ แล้วผมก็จะแบบ แสดง array วิธีแสดง array ก็คือ int แบบนี้นะครับ array ผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ นี่ก็คือหมายความว่าฟังก์ชันเนี่ยเรารับ พารามิเตอร์ที่เป็นประเภท array เข้ามานะครับ ประเภทที่ array เข้ามา เพื่อนจะบอกเฮ้ยอะไรเนี่ย int มี array อะไรสองตัวใกล้ๆเนี่ย ทำไมไม่ int ธรรมดา ก็อันนี้มันหมายความว่า array นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น string ก็เป็น string แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นประเภท long ก็แบบนี้นะครับ ถ้าเป็น integer นะครับ เป็นตัวเลขก็แบบนี้ ซึ่งถ้าเราเอาเมาส์มาวางเพื่อนๆเห็นไหมไอ้คำว่า var เนี่ยมันแปลให้เราเลยว่ามันเป็นเฮ้ย array of int นะ integer นะ array integer ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนไม่อยากใช้ var เพื่อนๆก็ใช้คำเต็มๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ประเภท แบบเต็มยศนะครับ แต่ผมใช้ตัวย่อเพราะว่า มันแปลมาให้เรียบร้อย แล้วเราก็รู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยครับ เราจะมาหาจำนวนที่ เรา จะมาหาเขาเรียกอะไรจำนวนที่มีค่าสูงสุดแล้ว return กลับไปนะครับผมแล้ว return กลับไป วิธีการหาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมก็จะใช้ for loop ประเภทใหม่ที่ผมเพิ่งแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ for each นะครับ for each นะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ว่า number นะครับ number in array แบบนี้นะครับ in array นะครับ ผมจะ ขั้นแรกผมจะสร้าง ตัวแปรก่อน ตัวแปรของผมนะครับ ตัวแปรผมก็จะสร้าง int แบบนี้หรือจะใช้ var ก็ได้นะครับ ใช้ var แล้วผมก็จะ ใช้คำว่า max number นะครับ max number ก็คือมีค่าตัวค่าที่สูงสุดนั่นเองนะครับ ขั้นแรกเนี่ยผมจะเซต ให้เท่ากับ เขาเรียกอะไรอะ ตัวเลขตัวแรกของ array นั้นก็แล้วกันครับ ตัวเลขตัวแรก ทำยังไง เป็น array หลังจากนั้นก็ทำแบบนี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นตัวแรกก็คือ0ใช่ไหมครับตำแหน่งที่1ยกตัวอย่างถ้าเราดูจากตัวเนี้ย ก็จะเป็น0ใช่ไหมครับ ก็ตำแหน่งที่1ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นผมก็จะดู ผมก็จะเปรียบเทียบ เรื่อยๆนะครับเปรียบเทียบไปเรื่อยผมก็จะใช้ เงื่อนไขที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็จะบอกว่า ถ้า number เนี่ย ถ้า number เนี่ย มันมากกว่า max number นะครับ ก็คือถ้าไอ้จำนวน ที่อยู่ใน list เนี่ย แต่ละตัวเนี่ย ถ้ามันมากกว่าตัวเนี้ย ถ้ามันมากกว่าตัวแรกอะนะ ให้ set max number เนี่ย เท่ากับ number ซะ นะ ก็คือ ตัว ความหมายก็คือ เฮ้ย ถ้ามึงเจอตัวเลขที่มันสูงกว่า ก็เปลี่ยนค่าไอ้ที่สูงกว่านะ แล้วก็เช็คตัวต่อไป ถ้ามันไม่สูงกว่าก็ใช้ตัวเดิม เราก็จะได้สุดท้ายแล้วเวลามัน loop เสร็จแล้วเนี่ย มัน loop เสร็จเราก็จะได้จำนวนที่สูงสุดใน จำนวนที่มีค่าสูงสุดใน array ที่ส่งเข้ามานะครับ ที่ส่งเข้ามา ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้น ทำอะไร เราก็จะ return return นี่คือการส่งค่าครับ ถ้าอย่าง เนี่ยเราก็จะใช้keyword คำว่า return แบบนี้ส่งค่า max number กลับไปนะครับส่ง เพื่อนๆบางครั้งก็จะเห็นผมพิมพ์ void บางครั้งก็จะเห็นผม ไอ้ void ไม่มี return แต่ว่าทำไมตัวนี้มี return เพื่อนๆกลับไปดูเรื่องฟังก์ชันที่ผมสอนไว้ก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้ละคลิปไหน อธิบายเรื่องฟังก์ชัน ถ้าเรา return ค่าก็หมายความว่า ถ้า เราต้องการ return ค่าอย่างเราก็จะมี ประเภท ตัวนี้อยู่ ถ้าเป็น void เนี่ยมันไม่มีการ return แต่ถ้ามันเป็นอย่างอื่นนะครับ จะเป็น ตัวเลข เป็นตัวอักษร เป็นถูกผิด เป็น array หรืออะไรกันเนี่ย หรือเป็น type ต่างๆ หรือจะเป็น object เรายังไม่เรียนเรื่อง object กัน อันนั้นมันเป็นเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะสอนในอนาคตการนะครับอนาคตการนะครับ อันนี้เราเรียนเรื่อง เบื้องต้น basic กันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถึงตรงนั้นเดี๋ยวถึงแน่เดี๋ยวถึงแน่ เอาเป็นวันนอกเรื่องละ ก็คือเราต้องการส่งค่าตรงนี้กลับไปนะครับ แล้วตัวใครก็ช่างที่เรียกฟังก์ชันนี้ เขาก็จะเอาค่านี้ไปแสดงผลอะไรก็ว่าไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมทำอย่างนี้เลยครับ ก็จะ number แบบนี้ ไม่เดี๋ยวผมจะเรียงใหม่นะครับ จะได้รู้นะครับ เอาอะไรเดีย94 23 1 -8 4 34 31 20 76 99อะไรอะไม่เอา99ดีกว่า เอาที่มัน วนเวียนวนเวียนอยู่หน่อยอะ44ก็แล้วกัน 21ทีนึง23มีตัวเลขซ้ำหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นก็ 0 7อะไรอะ ตัวเลขงงไปหมดแล้วเนี่ย เอา81เนาะเอางี้ก็แล้วกัน โอเค ไม่เอา81เอาอะไร โอ้ยงงแค่เอาตัวเลขก็ยากแล้ว เอาเลข5ไปก็แล้วกันจบ นี่แหละครับ ใน array ของเราก็มีตัวเลขเหล่านี้เราจะหา ตัวเลขที่สูงสุด สูงสุดนะครับ สูงสุดใน ที่มีค่าสูงสุด แล้วผมขออนุญาตผมไม่ใช้ 94ได้ไหมผมเปลี่ยนเป็น 4 ดีกว่า <laughs> จะได้แฟร์ๆนะครับอ่ะ14โอเค เอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเอาตัวแรกแล้วมันใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้จำนวนสูงสุด เอาเป็นว่า เพื่อนๆอย่าขี้โกงนะครับ ไปหาว่าตัวไหนสูงสุดไม่เอานะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆอย่าขี้โกง <laughs> ผมก็จะ นี่นะครับ max นะครับ ผมก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันเลยนะครับ เรียกใช้ฟังก์ชันเลย max เท่ากับ max นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อดีกว่า จะได้ไม่งง My max เขียนว่า max number ดีกว่า max number โอเค ผมก็จะ max นะแล้วก็จะส่ง array เข้าไปในฟังก์ชันของเรานะครับ ใน array ฟังก์ชันของเราก็จะ return ค่าที่สูงสุดมา หลังจากนั้นเราก็จะ print นะครับ console write line นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่าอะไรอ่ะ the max number is นะ max number is max number แบบนี้นะครับ โอเค เรามาลองรันกันดู ลองรันกันดู แป๊วนะครับ เขาบอกว่า76จริงไหม 4 23ไล่มาเรื่อยๆ76 76เป็นตัวเลขที่มีค่าสูงสุดนะครับ นี่ครับ วิธีง่ายๆนะครับ ที่เราใช้ loop นะครับ loop ใน array แล้วนั้นก็ใช้เงื่อนไขของเรามา แล้วก็ใช้ตัวแปรของเรามาแล้วเพื่อค้นหาตัวเลขที่มีค่าสูงสุดใน array แบบนี้นั่นเองครับ ครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับหวังว่าเพื่อนจะได้เรียนรู้ในเรื่อง Array กันไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ